ดีครับเดี๋ยววันนี้เรามาดู เด็กน้อย ขนข้าว เด็กน้อยขนข้าวครับเนี่ยเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน
ถ่ายรูปทำไม
นี่เด็กน้อยนี่ เด็กน้อย
มาถึงไหมเนี่ยมาถึงทำไม
นี่เด็กน้อยครับ อันนี้มิเกลครับคนนี้ชื่อมิเกล คนนี้ชื่อเจ้าขุนขุนทอง นี่
ไอ้ตังทอง
ขุนทอง
ตังทองเปล่า
นี่ขุนทอง นี่มิเกล
ฮะ
เก็บกระสอบเก็บกระสอบ
พอ
ได้ขนมกินแล้วเอาไปเก็บกระสอบด้วยวางไว้เนี่ย
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
ไป
ลงลงลงเดี๋ยวพ่อจะเอาข้าวไปนู่น
ที่ไหน
เก็บกระสอบเก็บกระสอบ
ไปกรุงเทพเหรอ
เดินดีๆเดินดีๆอย่าขยง
ไป
โอ๊ยเขาไม่เลี้ยง
เรียงนู่นก่อนเอา
เลี้ยงนี่เลี้ยงพับ
เดี๋ยวพ่อเอาไป ลงนู่น
เฮ้ยตั๊กแตนไม่ต้องไปจับมัน ตั๊กแตน
ไปไหนนี่ก็ให้พับกระสอบเนี่ย
ไม่พับก็อยู่ตรงนี้แหละ
ครับเอาวางทับกันกระสอบ
บ๊ายบาย พับยังไง
วางทับกันไง
ทำไม่เป็นหนูก็ทำไม่เป็น
เป็นนี่ทำไมไม่เป็น มาวางปูแล้วก็วางทับกันไง แล้วยืนขาถ้าไม่ยืนก็เย่งไม่ยืน นี่ก็ล้ม มาเดินนั้นมันเต็มเท้า
ก็หนูไม่เดินก็เย่ง
เดินเหมือนเจ้าขุนน่ะเจ้าขุนเต็มเต็ม
หนูเต็มพลัง รองเท้าหนูไง
ไก่อ่ะ
ก็ไม่สู้กันเลยอ่ะ
เนี่ยเราเหยียบเอามาใส่
แล้วเมื่อวานมีแมวใครก็ไม่รู้ มาบ้านเรา
วันนี้เรามาดูเด็กน้อยกันนะครับเด็กน้อย ชา
เฮ้ย
วนาเรา
เฮ้ยพวกเกมแมวมันไปบ้านหนูนะ สวย สวยมากเลย เรียนให้มันกินหน่อยวะ เฮ้ย หนูก็เขียนไม่ให้มันกินเลย
ซายินำ
คนวีเนาะ
นว่าพี่บอล
ได้บอลนะบอ
บ้าไปแล้ว
แล้วก็ไม่ใช่ว่าวีด้วย
บ้านจวน ซาดวะเนาะแซนวะ นี่กลัวเตือนกลัวแซ่ตองเตือน
งามเลย
ของเราเตือนว่าไปปันบอลเลยได้
เล่าเนาะ
นายแอมมี่เลยได้
ไม่เอาเลย
<laughs> น้องบุญปอแกลแอบปโจ
โอ้ ก็มาเล่นเขามันตัวเลยมัน
แต่มันตัวเลย เก็บกระสอบเก็บกระสอบโน่นมาเก็บกระสอบไม่หมด จิมิเกล
ไปดีกว่า
เก็บกระสอบให้ตาเดี๋ยวตา
ดูดิพี่น้องมันไม่ช่วยแล้วมันจะไปขึ้นรถนะ
ก็พี่ก็เก็บไปที่คนเดียวอะ นี่ครับเด็กน้อยเก็บกระสอบปุ๋ย จากใส่ข้าวเปลือก มาดูว่าวันนี้จะเก็บเสร็จไหม นะ เก็บอย่างนั้นแหละ ตอนนี้ก็ช่วงเวลาเย็นๆแล้วนะครับช่วงเวลา 16 นาฬิกาอากาศก็จะเย็นๆประมาณนี้ครับ นี่ก็ทุ่งตากข้าว ครับ วันนี้ก็พามาดูดอก โป๊ยเซียนนะครับปลูกไว้ข้างบ้าน นี่ครับ สีแดงสดสวยมาก นี่ อากาศแดดร้อนๆอย่างนี้เนี่ยออกดอกสวยมากเลยดูนะครับ สวยมาก ตรงกลางก็จะเป็นดอกออกสี เหลืองๆนี่สวยมากเลย สี แดงสดสวยมาก หน้าร้อนนะออกดีมากเลยแดดร้อนๆนี่ครับต้นโป๊ยเซียน นี่ก็กำลังออกดอกอยู่นะครับนี่ ดอก 1 2 3 4 5 6 7 8 ออก8นี่ก็กำลังจะออกเลย นี่จุดๆอย่างเงี้ยครับจะออกดอก ดอกสวยมากนี่ก็ดอก สวยมากโป๊ยเซียนเจอแดดร้อนๆอย่างงี้จะ ออกดอกสวย นี่ก็จะเป็นดอกต้นแอปเปิลเราครับ แอปเปิลเขียว นี่ต้องปัก เสาไว้ ไม่ให้มันล้มเพราะว่าลำต้นมันจะยืด ลำต้นมันจะอ่อน ต้องหาไม้ค้ำไว้ นี่ครับ ดอกโป๊ยเซียนอันนี้จะเป็นพันธุ์ ดอก เล็กมันจะเป็นสีแดงสดสวยมาก โป๊ยเซียน นี่ก็จะเป็นมะเขือเปราะนะครับตอนนี้เราตัด ต้นมันอายุ2 ปีแล้วเราก็ตัดกิ่งมันทิ้งให้มันแตกตาแตกกิ่งขึ้นมาใหม่นี่ครับนี่เริ่มออกดอกแล้วเนี่ยนี่ดอกเป็นมะเขือเปราะ ค่อนข้างที่จะดกพอสมควร ต้นเม่เขาอายุ2 ปีแล้วเราตัดกิ่งมันทิ้ง แล้วก็ให้มันแตกตาแตกกิ่งออกมาใหม่ นี่ครับเนี่ยเริ่มออกดอกแล้วเนี่ย จะออกดกมาก มีต้นชวนชมครับดอกสวยครับชวนชม นี่ครับดอกไม้ เย็นๆอากาศเย็นๆออกมาชมดอกไม้ นี่ครับดอกไม้สวยมาก นี่ดอกไม้ ดอกชวนชมสีแดงสด อันนี้ก็ลูกแอปเปิลเรานะครับปลูกไว้ลงดินไว้ได้5 เดือนแล้ว นี่ครับขึ้นมา แอปเปิลแดง